ถ้าเรายังเป็นอย่างเงี้ย โควิดจะไม่ใช่การ pandemic ระบาดตัวเดียวแค่เป็นตัวแรกที่เรารู้สึกเนาะแต่มันยังจะมาอีกเยอะน่ากลัวที่สุดนะคะคือพอไอ้ permafrost ไอ้แผ่นดินเยือกแข็งเนี่ย แถวทุนดราใกล้ขั้วโลกเนี่ยละลายพอละลายเนี่ยนอกจากไอ้มีเทนที่ทำให้โลกร้อนขึ้นมากมายเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้จุลชีพที่มันเป็นไวรัสที่มันไม่ถูกกับเราของโบราณเนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพอะไรจะมีอะไรโผล่มาเยอะแยะนะคะถึงได้ว่าการฟื้นฟูธรรมชาติเนี่ยจึงเป็น ภูมิต้านทานเหมือนการฟื้นฟูภูมิต้านทานที่ดีที่สุดของเรา ถ้าเผื่อเป็นคนเนี่ยไม่สบายเนี่ยหมอก็ต้องบอกแล้วเอาคุณไปฟื้นฟูกายภาพคุณต้องออกกำลังนะอะไรก็คือต้องฟื้นฟูให้ร่างกายเนี่ยดูแลรักษาตัวเองได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีได้ใช่ไหมเช่นเดียวกันนี่มาพูดถึงพื้นที่สาธารณะทำยังไงที่เมืองเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแบบมีเซลล์ดีอยู่แค่ ไม่กี่กระป๋องคิดว่าทุกคนตอนล็อกดาวน์เนี่ยรู้สึกเลยโดยเฉพาะคนที่อยู่บนคอนโดอ่ะทำไมเนี่ยเราโดนอยู่ในเซลล์เล็กๆอย่างเงี้ย บางคนไม่มีแม้แต่ ระเบียงด้วยซ้ำนะคะมองไปนอกต่างก็ไม่เห็นสีเขียวอะไรเลยมันหดหู่มากเลยใช่ไหมคะคือเราอยากเห็นเมืองเนี่ยที่มันมีปัจจัยสี่ที่ไม่ใช่ประคองมนุษย์อ่ะไม่ใช่แค่ที่ต้องใช้เงินอ่ะนะคะแต่ว่าเมืองถ้าจะให้มันเป็นถิ่นอาศัยของมนุษย์เนี่ยมันจะต้อง เอื้ออำนวยปัจจัยสี่ที่มนุษย์อยู่ได้ด้วยซึ่งก็นอกเหนือจากเรื่องอาหารอะไรเหล่านี้ หรืออากาศที่ดีซึ่งอากาศที่ดีมันก็ จะเกื้อหนุนกับความหลากหลายทางชีวภาพต่างๆจุลชีพดีๆที่เราต้องการเอาหายใจเข้ามาในปอดเรานะคะน้ำมันหอมระเหยจากพืชที่เราต้องการหายใจเข้ามาอะไรเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ต้องมีอยู่ในเมืองนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวนสาธารณะเป็นหย่อมๆแต่มันจะต้องมีเส้นเลือดของความเขียวของธรรมชาติของนิเวศเนี่ยที่สานต่อกันเนาะ ถนนหนทางเนี่ยกทม.กรุณาอย่างสิ่งแรกที่ทำได้เลยหยุดตัดต้นไม้กุดได้ไหม เนาะ คืออันนี้เราพูดกันมาเป็นโกดปีโกดชาติแล้วก็ยังตัดกุดๆอยู่เนาะ
คนโกรธนะ
ใช่ใช่เทรนได้อบรมวิธีจากรุกขกรเท่าไหร่ก็ยังตัดกุดอยู่เนี่ยนะพูดง่ายต้นไม้แต่ละ ถนนหนทางก็ควรจะเป็นต้นไม้เนี่ย พาความเขียวพาชีวิตป่าต่างๆเนี่ยเข้ามาได้ถึงระเบียงห้องเราแล้วถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ยเราก็จะต้อนรับจุลชีพดีๆอากาศดีเนี่ยเข้ามาเราก็จะต้อนรับก็เหมือนเป็นเส้นเลือดฝอยเนี่ยเข้ามาจนกระทั่งถึงปอดเราคืออยากจะเห็น master plan ของเมืองอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นประเทศที่เป็นเมืองที่อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างเงี้ยท่าเรือคลองเตยเนี่ยไม่ควรนะคะที่จะเป็นห้างสรรพสินค้า อีกแล้วแต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการที่จะฟื้นฟูระบบนิเวศดั้งเดิม เช่นตอนนี้เราขาด พื้นที่ชุ่มน้ำริมแม่น้ำที่เป็นที่วางไข่ของปลาอะไรต่างๆที่จะช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพฟื้นฟูกลับขึ้นมาเรามันควรจะเอามาทำอย่างที่ลอนดอนก็ทำนะคะ Wetland Center อยู่ข้างแม่น้ำเทมส์อย่างเงี้ย มันก็จะช่วยลดทั้งภัยพิบัติทั้ง น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะเป็นตัวที่คอยรับน้ำเวลาที่แม่น้ำบวมอะไรขึ้นมาเราต้องการฟื้นฟูที่เหล่านี้แต่ว่าทำให้มันต่อกัน keyword ของยุคนี้คือ connect อ่ะทุกอย่างมันต้อง connect หมดนะตั้งแต่กายตั้งแต่เนาะความสัมพันธ์ของจิตใจแล้วทำไงที่มันจะ connect ในภาพใหญ่ ต่อลงมาเนี่ยจนแค่เปิดหน้าต่างมาฉันก็ได้รับมันด้วยอ่ะ